สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี พี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะได้รับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า สิ่งที่ยากที่สุดจะแก้ได้ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด ในชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องหยุดนิ่งให้ได้ แล้วเราจะพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้เพราะใจมนุษย์ไม่หยุด ถ้าหยุดนิ่งแล้วจะมีความรู้ขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่ยากที่สุดจะแก้ได้ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด เรานึกไม่ถึงเลย มันยิ่งกว่าหญ้าปากคอก ที่วัวออกจากคอกแล้วเดินข้ามไปเสียอีก เรามองข้ามไปนานแล้ว ถ้าใจมวลมนุษยชาติทุกคน หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้เข้าถึงสันติสุขภายใน อะไรอะไรก็จะดีขึ้น เริ่มตั้งแต่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก แล้วก็ขยายมาสู่โลกภายนอก จะสุขเย็นตั้งแต่สัตวโลก คือจิตใจ ขยายมาที่ขันธโลก คือร่างกาย ระบบประสาท กล้ามเนื้อ สุขสดชื่น แล้วก็ค่อยๆขยายไปสู่โอกาสโลก คือสิ่งแวดล้อม นะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดงานบุญวันอาทิตย์ พร้อมทั้งพิธีวางแผ่นจารึกชื่อ และพิธีวางพวงมาลัยสักการะพระประธาน
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมทางสถานีจี
สังฆัง สัมพุทธัสสะ
บีเอ็น เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลก
นะโม
ได้สั่งสมบุญไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธี
ตัสสะ ยะถาอกุสเลเยมะยังกรัมหา
โดยได้รับความเมตตา จากพระประหลัดสุวิทย์สุวิชาโพ
มะยังกะรัมหาเอวังมันหาทา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์
ปฏิคันหาทา
นำประกอบพิธีกรรม และนำผู้มีบุญทุกท่าน
สำรวมระวังจักขอสำรวมระวังซึ่งกายวาจาใจสามนี่นะ
ปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิ ของหลวงพ่อธรรมชโย อันเป็นการชำระจิตใจให้ผ่องใส
โดยเฉพาะ ว่าท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุก
คลายความวิตกกังวลจากเรื่องราวต่างๆ
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
เพื่อให้ทุกท่านได้มีสติ
เคลื่อนออกจากกายมนุษย์หยาบ
สามารถปล่อยวางความทุกข์ทางใจ และหันมาทำใจให้ผ่องใส
เหมือนน้ำแข็งบาง
ตามหลักการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา
สะปะริวารา
จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระประธาน
ทุติเย เกิดข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพ
เพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกสอง
กัลยาณมิตรสุมิตรด่านพนิษฐ์
และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
รายโย
ส่วนภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์
พระพาคณมการังกโร
นำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรม
ทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ
ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย โดยกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส
ทั้งในมีอยู่นี่แหละ
เพื่อให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ในพิธีวางแผ่นจารึกชื่อ และพิธีวางพวงมาลัยสักการะพระประธาน โดยคณะเจ้าภาพได้ตั้งแถวเพื่อร่วมวางแผ่นจารึกชื่อลงในแผ่นชานองค์พระประธาน ซึ่งองค์พระประธานที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญหล่อครั้งนี้ จะนำไปประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกสอง และที่มหารัตนวิหารคต ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าของบุญใหญ่ หล่อกายแห่งองค์พระประธานทั้งสององค์ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะสงฆ์จำนวนหกรูป ได้รับแผ่นจารึกชื่อมหาปูชนียาจารย์ จากหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์ เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานในแผ่นชานองค์พระประธาน ก่อนที่หลวงพ่อทัตตชีโวจะได้อัญเชิญแผ่นจารึกมงคลนามพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ประดิษฐานในแผ่นชานองค์พระประธาน
ที่พระองค์ไปค้นพบมานั้นที่สำคัญ
พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์
ก็รู้กันอีกแล้วในเมืองช้างพูดว่า
ก็ได้กล่าวให้โอวาท ถึงความสำคัญของการหล่อพระประธาน
อริยสัจสี่
และได้นำอธิษฐานจิต
คำถามก็คือและยิ่งกว่าอริยสัจสี่มี
คณะพระอาจารย์และพระนักศึกษา สำนักเรียนวัดธาตุทองพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร ได้เข้าเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเรียนการสอน และความเป็นอยู่ของสามเณร สำนักศาสนศึกษา โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา พระมหานิยม ญาณวีโร ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุทอง พระมหาภานุวัฒน์ ติขวีโร ปริญญาธรรมเก้าประโยค พระอาจารย์สอนบาลี พร้อมด้วยคณะพระอาจารย์ และพระนักศึกษา สำนักเรียนวัดธาตุทองพระอารามหลวง และว่าที่ร้อยเอกณัฐกิจ ชัยเฉลิมมงคล ไวยาวัจกรวัดธาตุทอง ได้เข้าเยี่ยมชม พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการเรียนการสอน และความเป็นอยู่ของสามเณร สำนักศาสนศึกษา โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย โดยมีพระมหาสุธรรมสุรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร และพระมหาสุวิทย์ธรรมิกะมุนิ ปริญญาธรรมเก้าประโยค รองผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม ฝ่ายหมู่กุฏิสามเณรให้การต้อนรับ โดยคณะจากสำนักเรียนวัดธาตุทอง ได้เข้าเยี่ยมชมค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรปริญญาธรรม ทั้งด้านความเป็นอยู่ในกุฏิสามเณร ห้องน้ำ โรงฉัน ห้องเรียนนักธรรมตรี โท เอก และห้องเรียนประโยคหนึ่งสอง และในช่วงบ่ายได้เยี่ยมชมภาพรวมการเรียนการสอนของโรงเรียนพระปริยัติธรรม ในส่วนของห้องเรียนวิชาพระบาลีปริยัติธรรมประโยค สามถึงเก้า ห้องเรียนภาคภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษและภาษาจีน รวมทั้งห้องเบิกจ่ายตำราเรียน ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยาอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง สำหรับการเยี่ยมชมในครั้งนี้ ทางคณะพระอาจารย์ และพระนักศึกษาทุกรูปได้มีความประทับใจในการต้อนรับจากพระอาจารย์วัดพระธรรมกาย และได้รับมุมมองข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้ในการบริหารการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีต่อไป
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ มาชมเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่ วัดพระธรรมกาย ผลที่ได้ จากการศึกษา ถึงการเรียนการสอน ไม่มีที่ไหนจะมีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ เหมือนที่วัดพระธรรมกาย ดูแล้ว สมบูรณ์ทั้งในด้านคุณภาพ ทั้งในด้านปริมาณ น่าจะเป็นแบบอย่างที่จะ ปลูกฝังเหล่ากอ หน่อเนื้อของพระพุทธศาสนา ที่จะ ขยายกว้าง ไปสู่โลก อันกว้างไกลณสถานที่ที่เขายังไม่มีศรัทธาให้เกิดศรัทธาได้ เพราะฉะนั้น อาตมาภาพ ในนาม คณะครูอาจารย์วัดธาตุทอง ก็ขอแสดงความยินดีในความ ที่คณะผู้บริหารวัดพระธรรมกายตลอดถึงครูบาอาจารย์ช่วยกัน รับหน้าที่ ตามที่หลวงพ่อท่านได้มอบหมาย หรือเจตนาที่หลวงพ่อได้ ส่งเสริม ได้สมบูรณ์แบบ
ก็ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระราชวรญาณโสพลนะครับท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาบาลีนะครับที่ของคณะสงฆ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้เห็นว่าสำนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติของวัดพระธรรมกายเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับก็เลยได้มอบหมายผมแล้วก็ให้ทางคณาจารย์ของ วัดธาตุทองนะฮะสำนักเรียนวัดธาตุทองนะครับได้มาดูงานก็รู้สึกมีความประทับใจมากครับแล้วก็ได้เห็นการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบเป็นรูปแบบนะครับแล้วก็บุคลากรที่ มีคุณภาพมากๆนะครับผมแล้วก็เรื่องหลักสูตรแล้วก็เรื่องของที่พักอาศัยของสามเณรนะครับก็สร้างความประทับใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคลากรของโรงเรียนพระปริยัติวัดธาตุทองมากนะครับก็ครั้งนี้มาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุคลากรทุกท่านจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้กลับไปใช้งานนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ไปพัฒนาองค์กรของตัวเอง นะครับก็โอกาสนี้ก็ ขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณนะครับผม คณาจารย์แล้วก็พระอาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดา จังหวัดสงขลาได้จัดปฏิบัติธรรมประจำเดือนครั้งที่สอง ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดา จังหวัดสงขลา ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำเดือนครั้งที่สอง โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการ ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งปฏิบัติธรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร ทอดผ้าป่า ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งซึ่งได้สั่งสมบุญทั้งทาน ศีล ภาวนา ครบถ้วนบริบูรณ์ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดา ได้จัดเป็นประจำ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มาปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญร่วมกัน นอกจากนี้ยังเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มีทัศนคติที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคม และสามารถนำความรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง โรงเรียนนราธิวาสร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสจัดค่ายศีลธรรมแก่เด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนนราธิวาส ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสโรงเรียนนราธิวาสร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสได้จัดค่ายศีลธรรมแก่เด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนเพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้แก่เยาวชนในจังหวัดนราธิวาสโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิสิทธธรรมคุณเจ้าอาวาสวัดพรหมนิวาสเป็นประธานสงฆ์ ส่วนนายชำนาญฤทธิ์ช่วยรองผู้อำนวยการโรงเรียนนราธิวาสได้กล่าวเปิดโครงการค่ายศีลธรรม สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสได้จัดกิจกรรมสันทนาการหล่อหลอมเพื่อให้นักเรียนมีความคุ้นเคยกับทางคณะวิทยากร ก่อนที่จะได้ลงฐานกิจกรรมฐานห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันประกอบด้วยฐานห้องนอนฐานห้องแต่งตัวเพื่อเรียนรู้การจัดพับเก็บการพับเสื้อผ้าผ้าห่มผ้าเช็ดตัว ฐานปัดกวาดเช็ดถูเพื่อเรียนรู้การทำความสะอาดอย่างถูกวิธี ฐานห้องน้ำเพื่อเรียนรู้การทำความสะอาดอย่างถูกวิธี นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ฐานมัคคทายกน้อยเพื่อเรียนรู้ศาสนพิธีและการกล่าวคำอาราธนาต่างๆ และฐานวิทยาศาสตร์โดยได้ความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการสุชาติถาวระผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส ได้นำทีมคณะวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่นเกม ซึ่งการร่วมกิจกรรมต่างๆในครั้งนี้นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้และยังเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรักพระพุทธศาสนากล้าแสดงออกและได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในทางที่ดี โดยนักเรียนต่างประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้าค่ายอบรมในครั้งนี้ค่ะ นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ จังหวัดยะลาได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเปตงจังหวัดยะลาได้นำนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบ สิบสี่ ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยได้นำนักเรียน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า และนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชน ด้วยการสวดมนต์เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติ และยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชน รวมทั้งได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อทำใจหยุดนิ่ง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรม ซึ่งธรรมะในครั้งนี้สร้างประโยชน์แก่นักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับการเรียนค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปร่วมรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ได้มอบขนมพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียน แก่โรงเรียนอนุบาล และศูนย์สงเคราะห์เด็กกำพร้าโคโมชิยาม่า พระอาจารย์และสาธุชนวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ได้เดินทางไปโรงเรียนอนุบาล และศูนย์สงเคราะห์เด็กกำพร้าโคโมชิยาม่า ในเขตชิบูกาวะจังหวัดกุมมะ เพื่อมอบน้ำดื่มขนมขบเคี้ยว วัตถุดิบในการประกอบอาหาร สมุดภาพนิทาน และอุปกรณ์ระบายสีแก่เด็กกำพร้าจำนวน สี่สิบ คน และเด็กอนุบาลจำนวน สิบ คน ซึ่งสิ่งของที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ ได้มีท่านเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดี ร่วมเป็นเจ้าภาพเครื่องอุปโภค เพื่อให้คณะทำงานของวัดพระธรรมกายกุมมะ ได้ทำกิจกรรมสังคมสงเคราะห์ต่อเนื่องในทุกเดือน และการทำหน้าที่กัลยาณมิตร เชื่อมความสัมพันธ์กับชุมชนรอบวัด เป็นไปด้วยความราบรื่น ซึ่งทีมงานได้เชิญชวน เยาวชนและพระอาจารย์ มาร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ชาวพุทธที่วัดพระธรรมกายกุมมะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เพื่องานขยายสันติสุขสู่ชาวท้องถิ่นต่อไป วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับกิจกรรมปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น เริ่มด้วยกัลยาณมิตรทิพย์สิริน อินทกนก ได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน ยืดเส้น ผ่อนคลายร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งให้ทุกท่าน แนะนำตัว และพูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ จากนั้นตัวแทนอาสาสมัครชาวท้องถิ่นได้อ่านธรรมะ เทคนิคการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยหนึ่งหัวข้อ ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่กัลยาณมิตรทิพย์สิรินอินทกนก จะได้นำนั่งสมาธิและนำแผ่เมตตาให้กับชาวท้องถิ่น เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ภายหลังจากนั่งสมาธิแล้ว กัลยาณมิตรสราวินอินทกนก ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ยู จี ไฟว์ ความดีสากล ห้า ประการ ประกอบด้วย ความสะอาด มีระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา และสมาธิ โดยได้อธิบายถึงความสำคัญแต่ละข้อ ว่ามีส่วนช่วยในการฝึกนิสัยที่ดีให้กับตัวเราได้อย่างไรบ้าง ซึ่งชาวท้องถิ่นที่สามารถร่วมกิจกรรมที่มาร่วมกิจกรรมต่างประทับใจ และได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน ยี่สิบหก ท่านค่ะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ณ เมืองกัมเบโอ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาได้เมตตาไปเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ที่บ้านกัลยาณมิตรหวานธรรม ณ เมืองกัมเบโอ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรหวานธรรม และครอบครัว ในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้เทศสอนธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง และเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ถวายภัตตาหาร และถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญที่ได้มาทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ แปด เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยาม จากนั้นก็เป็นจากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุล ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรภารวีสนองชาติ กัลยาณมิตรภูบดี กัลยาณมิตรชัดธิดา สุกิจจวนิช ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมาตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคา กัลยาณมิตรบัววรมณีวัน กัลยาณมิตรวิรุธ และกัลยาณมิตรมณีวันพงศวัสดิ์ พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีจะจัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีถวาย และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ กับข่าวบุญในต่างแดนที่ผู้มีบุญทุกท่านนะคะ สั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับสอง นครหลวง หนึ่ง อันดับสาม นครหลวง หก อันดับสี่ นครหลวง ห้า อันดับห้า นครหลวง สิบเจ็ด อันดับหก นครหลวง เก้า อันดับเจ็ด นครหลวง สิบสอง อันดับแปด แก้วภูธร แปด อันดับเก้า นครหลวง สิบหก อันดับสิบ นครหลวง สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่สอง จังหวัดเลย อันดับสาม จังหวัดมหาสารคาม อันดับสี่ จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับห้า จังหวัดขอนแก่น อันดับหก จังหวัดลำพูน อันดับเจ็ด จังหวัดสกลนคร อันดับแปด จังหวัดศรีสะเกษ อันดับเก้า จังหวัดชลบุรี และอันดับที่สิบ จังหวัดสระบุรีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดสวด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านจบค่ะ สวดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งยอดกันเข้ามาได้นะคะ ที่เว็บไซต์ for better world dot com ค่ะ โครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก รวมใจทำสมาธิ หนึ่ง ล้านคน เพื่อสร้างสันติภาพโลก ด้วยการเชิญชวนทุกท่านร่วมนั่งสมาธิ และแผ่สันติสุขภายในจากสมาธิ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้เกิดสันติภาพโลก และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย หนึ่ง ล้านคน สร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record โดยสามารถร่วมลงชื่อและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชันฟอร์พีซ ดอท เน็ต ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีมุทิตาสักการะ ผู้สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค และพิธีถวายไทยธรรม พระสังฆาธิการ สองพัน กว่าวัดทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก ได้ทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกาย ที่ แอส ไอ ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อโกธโน อสังขโต ไม่ควรเป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่พูดเสียดสี สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ